สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Kindai Kinpai ของเรานะคะ จะพาไปชมสวนมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันจะเตี้ยขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ มาถึงมาถึงสวนแรกกันแล้วนะคะ อันนี้ นี่แค่สวนหนึ่งนะคะ สวนน้อยเลย เห็นลูกมะพร้าวไหมคะ เตี้ยมาก
เตี้ย นี่ล่ะตัวนี้มันงาม
ตอนนี้เราเข้ามาในสวนแล้วนะคะ อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะคะ อันนี้จากโคน ถึงแซง ถึงแซงมะพร้าว จับได้ แล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนการตัดทลายมะพร้าวนะคะ อ่า โชว์หน่อยค่ะ โอ้ ได้แล้วนะคะ นี่มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยของเรานะคะ สดๆจากสวนเลยค่ะ
ก็คือประมาณ